ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง misterwutx ทู นะครับผมกับเกม Roblox Blox Fruits อีกเช่นเคยนะ นี่ตอนนี้อ่านนักดาบของเราก็เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผม นี่โคตรเฟี้ยว แล้วก็นี่ที่แบบต้นเกมเลยที่แบบผลที่ดีมากนะครับผมก็คือผลบาร์กี้นะ เพราะแบบตัวที่ใช้ดาบก็จะตูจะโจมตีเราไม่เข้านะครับผม แล้วก็มีน้องๆนะครับผมที่แบบน่ารักมากนะ แนะนำพี่แบบว่าแบบมันมีโค้ดสำหรับไอ้นี่อยู่นะ อ่าสำหรับอ่าการรีนะครับผมเออมันจะรีแบบค่าพลังได้นะ ก็ขอบคุณน้องคนนั้นมากเลยนะครับผมอ่าตอนนี้พี่ก็ได้ไปหาโค้ดมาเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็รีค่าพลังเรียบร้อยแล้วนะนี่เราจะนั้นเอ้ยเราจะนั้นเฮียอะไรล่ะ เราจะเน้นเป็นแบบผลปีศาจก่อนนะครับผม เออ ครั้งนี้แบบไม่อัพมั่วเลยนะ พลังดาบเฮียอะไร คือตอนแรกพี่ไม่รู้ไง พี่แบบเล่นไม่เป็นไง เออ ตอนนี้แบบศึกษามาแล้วน้องๆ เอาสักหนึ่งร้อยก่อน แล้วก็เป็นระยะประชิด สักห้าสิบพอก่อน ห้าสิบ แล้วก็เอาแบบป้องกันด้วยนะ เพิ่มเลือด เออ มันต้องแบบใกล้เคียงกันนะ พวกพลังนี้ ไปไป เอาสักสองอย่างนี้สักอย่างละร้อยนะ แล้วก็ไปเน้นแบบพลังผลปีศาจเลยนะทุกคน เพราะผมได้ผลปีศาจที่แข็งแกร่งมาแล้วทุกคน เออเลยเลยเฮ้ยเลยได้ไงวะ ไม่เป็นไร ให้เลยไปสักนิดก็ไม่เป็นไร มา อัพไปเร็วเร็ว อัพเร็ว คือแบบถ้าเราแบบไม่ได้ผลดีๆก็คือผลเริ่มเกมก็แนะนำเป็นผลของบาร์กี้นะ แล้วก็ไปหาดาบสักอันนะ หรือต่อยก็ได้นะ คือยืนต่อยแบบฟรีๆได้เลย เออ มันจะแรงกว่าเราใช้ skill นะ ถ้าเราไม่มีผลปีศาจดีๆนะทุกคน โอเค ประมาณนี้ นี่ค่าพลังเราก็มาแล้ว skill เดี๋ยวเดี๋ยวมาทดสอบให้ให้ดูทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยบินบินบินท่าโคตรกากเลยบาร์กี้เชี่ย นี่ เราก็แค่ล่อนะครับผม นี่ปุ๊บ วิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่ง ล่อให้หลายๆตัวนะ เพราะเราจะทำเลเวลเร็วนะทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บ มา แล้วก็ตีธรรมดาเห็นไหม แล้วก็ skill นี่ มันก็จะแรงอยู่นะนี่ แล้วก็ปั่นอีกทีนึง skill หนึ่งก็ใช้ได้นะแรงแรงมากแต่ผมจะไม่ใช้นะ เพราะมันจะทำให้แบบ อ่า monster เราจะกระจายนะเออมันจะไม่คุ้ม นี่ตีธรรมดาไปเลย โอ้ยตีโคตรเบานะ หลังจากที่เราแบบไม่ได้ up ค่าพลังการตีนะ เมื่อก่อนอยู่ที่ประมาณทีละสี่สิบนะตอนนี้ลดเยอะมาก มา พอเราไปเน้นผลปีศาจเยอะกว่าไงตอนนี้ นี่เห็นไหมโคตรจะง่ายทุกคน เออง่ายจริงไปบินบินบิน กลับไปรับ quest นะ นี่ แต่เราไม่ใช้เลยนะผลนี้แบบแบกเรามาค่อนข้างเยอะแล้ว นี่เราได้ผลใหม่ทุกคน ผลแมกมานะพี่ได้ไปสุ่มมาเมื่อกี้นะครับผมก็คือฟุกมากนะรหัสนี้ที่จริงพี่จะไม่เล่นเลยนะพี่ไปปั้นรหัสใหม่นะเออ คือตอนนี้ก็คือโชคดีนะได้ผลแบบ แมกมานะครับผม มา เป็นผลที่ค่อนข้างจะดีนะครับผม กินไปเลย เออเออเออโอ้ยโคตรอร่อยเฮ้ยแมกมาว่ะ เดี๋ยวเราไป test แป๊บหนึ่ง test แน่นอนขอรับ quest ก่อน คือเราต้องใช้ผล ที่แบบโจมตีไม่เข้านะพวกนี้ ถ้าเราแบบใช้ผลแบบโจมตีเข้ามันจะฟาร์มยากนะทุกคน เนี่ยถ้า monster แบบตีเราเข้าเราเราจะฟาร์มยากนะ นี่เห็นไหม ต้องแบบนี้ โอ้โหแต่ค่อนข้างเบาอยู่นะเพราะแบบ เราไม่ได้ up อะไรเลยเลเวลหนึ่ง มาดิ มา โอ้ยค่อนข้างค่อนข้างจะนานนะ ไปไป เฮ้ยหมัดแมกมานะเมื่อกี้ ในอนาคตน่าจะแรงเอาเรื่องนะทุกคน โอ้ยกว่าจะตายไม่เหมือนเมื่อกี้เลยวะ เอ้ย นี่ตบเข้าไป นี่ นี่ ตายแล้วจะตายเราต้องปิดฉากด้วยพลัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้วิวเท่าไหร่สิบยี่สิบสองแล้วเหรอเออโคตรเร็วโคตรเร็วเดี๋ยวรอรอใช้อีกอีกรอบหนึ่ง ปั๊ม ตอนนี้ขึ้นมาสามหกต้องการสี่สิบห้านะครับผมเพื่อเรียนรู้ skill สอง up ไปเลย เน้นนะเน้นเน้น เน้นเป็นแบบ ผลปีศาจ เออเพราะตอนนี้เราได้ผลปีศาจที่แบบ ค่อนข้างจะดีนะครับผม ผลนี้บอกเลยค่อนข้างจะดี เพราะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นนะทุกคน นี่พวกนี้มันจะตีเราไม่เข้ามั้งเออมันก็เหมือนบาร์กี้แหละแต่ผลนี้มันจะ ดีกว่าเยอะ ปั๊ม เมื่อก่อนผมอัพดาบนะมันก็คือแบบตีแรงมากนะ เออ แบบยืนตีแบบธรรมดาแบบนี้ได้เลย โคตรแรง แต่มันจะตีพวกบอสไม่ค่อยได้นะเพราะแบบบอสมันจะตีเราเข้าไงเออแต่แบบถ้าเราฟาร์มเลเวลก็ได้อยู่ นี่ตาสองมาแล้วทุกคนนี่ไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ย อ๋อ นึกว่า monster หายไปไหน มันจะกระดอนมันมี damage เปล่าวะ ไม่รู้แต่น่าจะกากอันนี้น่าจะแรงกว่า มาดิ นี่ ร้อยห้าสิบแล้วเว้ยเราก็สามารถเปลี่ยนเมืองได้แล้วใช่ไหม ไม่เปลี่ยนก่อนนะครับผมเพราะเราแบบฟาร์มผลปีศาจก่อนละกัน โคตรกากเลยนะท่าสอง อันนี้แรงสุดโอ้ยอย่างแรง ไปไอ้ล้นวิ่งไป รับ quest รับ quest จะอยู่เมืองนี้แบบสัก ระยะนึงก่อน ขี้เกียจย้ายเมือง หรือมันต้องเลเวลร้อยหกสิบวะ ไม่รู้ไม่รู้ พี่เล่นมั่วไปหมดนะ มาดิ เนี่ยประมาณห้าร้อยก็น่าจะโอเคนะ เพราะแบบมันตีเราไม่เข้าอยู่แล้วไงไม่น่าจะอัพเลือดเลยเออลืมทุกคน แต่ก็มันก็มันก็แบบระยะยาวไงแล้วก็อัพไปก็ไม่เป็นไรมา ผลอาคาอิยุทธนะทุกคนเออโคตรไหวโคตรไหว เออ skill เพิ่มมาแล้วทุกคนเป็นอะไรไม่เคยใช้ว่ะ โอ้ย ลาวาปะทุนี่หว่า นี่เด้งดึง มาต่อโอ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องโคตรไหว skill โคตรเร็ว มา ต่อปั๊ม ปั๊ม ก็ ปั๊ม โอ้ยอย่างแรง อย่างแรงครับน้องๆเออ ร้อยห้าสิบสามแหละเพราะเรามีคูณสองได้ไง เออเดี๋ยวจะทำคลิปอีกคลิปนึงนะก็จะเป็นแบบคลิปแจกโค้ดนะแบบโค้ดล่าสุดเลยมันจะมีคูณสองเยอะแยะมากมายก่ายกองนะ นี่นี่คลิปนี้แบบมาชูแอคแบบผลปีศาจก่อน เออผลแมกมาเลยนะน้องๆ ตบปั๊มแรงสุดแล้วพี่ว่า ก็อม กับ ปั๊มโอ้โห โคตรไหว แต่สายบาร์กี้ผมน่าจะแรงกว่านะ <laughs> เออตั้งแต่แรกอะแรงมากทุกคนตีธรรมดาก็แรงแต่นี่แบบมันเท่ไงผลปีศาจนี่ ก็ นี่ ไหววะไหววะ แต่ดาบผมเบามากนะ มาแมกมาต่อ ปุ้ม ปุ้ม โอ้ยตัวเดียวตัวเดียว เอ้าโดนลาวาตาย ไม่รอดว่ะ อ๋อผมใช้ผิดท่าเมื่อกี้ ใช่ไงวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้ด้วย อ๋อนี่เป็นแบบนี้ทุกคน เออฝนจะตกอีกแล้วประตูปิด เฮ้ยอ๋อโง่จะตั้งนานทุกคน เออมันต้องเป็นแบบนี้ทุกคน โอ้โห แต่นักดาบเราค่อนข้างจะแกร่งเลยนะนี่ level up มาค่อนข้างเยอะเพราะเราแบบมีคูณด้วยไง ผลปีศาจไปรัวๆเลยทุกคน นี่มาแอคเฉยๆผลแมกมาทุกคนไอ้โรเรา ตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบห้าเลยนะแป๊บเดียวเองเห็นไหม เออโอเคก็สำหรับคลิปนี้เป็นแบบคลิปแบบสั้นๆนะครับผมก็คือ ก็อยากมาแอคอะครับผมก็ นะก็เราก็ได้ผลแมกมามาแล้วนะครับผมก็เป็นผลที่ค่อนข้างดีนะครับผมเออ โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย